สวัสดีครับ วันนี้พบกับชินที่ช่อง chin studio นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะพาน้องสับสนเนี่ยเข้าไปปล่อยในโรงเรือนแล้วนะครับ ที่ผ่านมานะครับผมเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาดูแลสับสนเลยนะ เพราะว่า2 อาทิตย์ก่อนเนี่ยผมมีสอบกลางภาคนะครับ ก็เลย ไม่มีเวลาฝึกน้องเขานะครับ ทีนี้พอผมไม่ได้เล่นกับน้องเขาประมาณ 2-3 วันเขามองผมเป็นคนแปลกหน้าเลยนะครับ แล้วก็ตามที่เห็นนะครับกลัว เดี๋ยวผมคิดว่าเอากลับก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวเขาจะกลัวไปมากกว่านี้ สิ่งสำคัญที่ทำให้ผมเนี่ยฝึกน้องเขาไม่สำเร็จนะครับ ก็คือน่าจะมาจากตัวผมเองด้วยนะเพราะผมเนี่ยไม่มีเวลาให้น้องเขานะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย แล้วสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ ทำให้นกหงส์หยกเนี่ยค่อนข้างที่จะฝึกยากนะครับ นั่นก็คือว่าน้องเขาเนี่ยความจำสั้นนะครับ ถ้าหากเราไม่เล่นกับน้องเขาประมาณสัก 2-3 วันเนี่ยเขาก็อาจจะลืมได้นะ เพราะเขาเนี่ยเป็นนกที่ขี้ลืมนะครับ เงียบ เพราะช่าง นกฟอร์พัดหรือนกลูกป้อมตัวอื่นๆนะไม่เล่น 2-3 วันป้อนข้าวอย่างเดียวเนี่ยก็ เขาก็ยังเชื่องได้อยู่นะครับ แต่นกหงส์หยกนี่คือลืมไปเลยครับ ก็เลยคิดว่าเขาน่าเป็นนกที่ขี้ลืมครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะพาน้องเขาเนี่ยไปอยู่ในบ้านใหม่ที่กรงบินรวมกันเลยดีกว่านะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราเนี่ยจะไปเนี่ย เราเนี่ยก็ต้องมาเอาของฝากไปเป็นค่าจ้างให้เขาดูแลสับสนกันนะครับ นั่นก็คือกะเพรานั่นเองครับไปเดี๋ยวเราไปตัดกะเพรากันก่อนครับ ตอนนี้นะครับเราเนี่ยก็เก็บกะเพรามาได้1ตะกร้านี้แล้วนะครับกะเพราเนี่ยถือว่าเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์สำหรับน้องนกหงส์หยกมากเลยนะครับ เป็นสมุนไพรที่ผมเนี่ยเอาให้นกหงส์หยกตั้งแต่คู่แรกของบ้านเลยนะครับจนถึงตอนนี้ก็ยังให้อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาไปให้น้องเขากันเลยนะครับ ประโยชน์ของกะเพรานะช่วยให้น้องเขาเนี่ยมีความอบอุ่นนะแล้วก็ป้องกันเป็นหวัดด้วยนะครับ สับสนไปหาพี่ๆกัน สับสนตัวเหลืองๆนั่นชื่อหนูดีนะ ส่วน นั่นเห็นตัวเทาๆตรงนั้นไหม ตัวเทาๆหล่อๆของนั้นชื่อว่าเมิร์ฟนะ โอ้สับสน ตรงนั้นเพื่อนๆพี่ๆเยอะเลยนะ นู่นเลือดเป็นลุงป้านาอาเรียกได้หมดเลยนะ สับสนจะไม่เหงาอีกต่อไปแล้วนะ สับสนเนี่ยบอกให้พี่เนี่ยเอากะเพรามาฝากเพราะฉะนั้นต้องดูแลสับสนดีๆนะเข้าใจไหม โอเคนะ อุ้ย เฮ้ย เหมือนตัวนี้อยากกินกะเพราจัดเลยนะครับ วิ่งมากินเลย อ๋อ เฮ้ย ตัวนี้เนี่ยก็สีสวยนะครับทุกคน หล่อด้วย ตัวนี้ตัวผู้นะครับ ท่านเดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้ด้วยแล้วกัน ดูสิครับ น่ารัก มากินกันเยอะๆนะ เอาไว้ตรงนี้ด้วย ดูแลสับสนเยอะๆนะ เอ้ย ดีๆนะ แล้วก็ไม่ลืมที่จะประดับไว้ที่ต้นสารพัด เห็นเขามากินกันเยอะนะครับ ก็เลยเอาไว้เยอะๆหน่อย ผล เดี๋ยวจะถึงเวลาที่สับสนเนี่ยจะได้ไปบินกับทุกคนในโรงแล้วนะ มาขอบคุณนะที่อยู่ด้วยกันมาหลายวัน ขอบคุณที่ทำหน้าตาน่ารักแล้วก็อ่อนนะ ไม่ ยังไม่ปล่อยดีกว่านะครับทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยนกในโรงเนี่ยอาจจะเห็นว่าสับสนเนี่ยเขาเป็นนกแปลกหน้าอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยจะหากรงดีๆสักอันเอาไว้ให้เขาอยู่นะครับอ่ะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาไว้ในกรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ผมเนี่ยจะให้สับสนเนี่ยอยู่ในกรงนี้ไปสัก 3-4 วันนะ เพื่อทำความคุ้นเคยกับนกหงส์หยกตัวอื่นๆนะครับ ไม่งั้นเนี่ยอาจจะโดนตีก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครตีสับสนนะ ตกลงกันไว้แล้วไง ถ้าหากินกะเพราต้องดูแลสับสน กินอย่างเดียวไม่สนอะไรเลย สับสนอ่ะกลัวใหญ่ละ สับสนดูแลตัวเองดีๆนะ อยู่ในกรงใหญ่ขึ้นเนี่ย ขอบคุณนะที่อยู่ด้วยกันมา อย่าตีกับพี่ๆเอาล่ะ เลี้ยงน้องในกรงอย่าลืมถ้วยน้ำถ้วยอาหารนะครับ อันนี้ใส่ถ้วยน้ำไปก่อนเลยครับ สับสนนะยังไม่เคยเห็นถ้วยน้ำ แล้วก็ใส่ถ้วยอาหารให้น้องเขาด้วยนะครับ แล้วคนอื่นเขาเนี่ยกินกะเพราแล้วสับสนจะไม่มีได้ยังไงล่ะครับ ตามด้วยกะเพรานะครับ สับสนกินให้อร่อยอร่อยนะ กินเยอะๆนะ จะได้ไม่เป็นหวัด แล้วก็ โอ้ย <laughs> ขนมปังที่อยู่ตั้งแต่วันแรกที่อยู่ด้วยกันมานะ เอาไปกินหรือไม่ก็เอาไปดูก็ได้เผื่อคิดถึงกันเนาะ ตอนนี้เนี่ยบ้านใหม่ของสับสนเนี่ยก็พร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ มีของกินมีของใช้เต็มหมดเลยนะครับ แล้วสับสนเนี่ยก็ยังทำหน้าสับสนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กลัวด้วย เราเนี่ยจะปล่อยให้น้องเขาเนี่ยอยู่ในกรงนี้สัก 3-4 วันนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ให้น้องเขาปรับตัวแล้วก็ไปอยู่กับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอายายก็ได้หมดเลยนะครับ เราเนี่ยจะปล่อยให้สับสนอยู่กับพี่ๆน้องๆในโรงนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะปล่อยเขาออกมาบินเล่นกันนะครับ โอเคไหมคุณลุง ฝากดูแลสับสนด้วยนะ อ่ะไปละ โอเคครับใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย